ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กับแอนแล้วก็ช่องนัวปากนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ แอนจะพาเพื่อนๆมาเดินชมภาพบรรยากาศอัปเดตซอย welcome จอมเทียนนะคะ ซึ่งตอนนี้แอนยืนอยู่บริเวณปากซอยที่มีโรงแรมแกรนด์จอมเทียนพาเลสนะคะ แอนก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เดินไปรอบๆบริเวณโน้นกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอนก็มีข่าวสถานการณ์นะคะโควิดของผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะในจังหวัดชลบุรีเนาะมาฝากเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยนะคะ ค่ะส่วนยอดผู้ป่วยติดเชื้อนะคะรายใหม่จังหวัดชลบุรีวันนี้นะคะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด คนนะคะเพื่อนๆส่วนอำเภอที่มียอดผู้ป่วยติดเชื้อเยอะสุดนะคะก็คืออำเภอเมืองนะคะอยู่ที่ สามสิบหก คนส่วน บางละมุงวันนี้นะคะมียอดผู้ป่วยติดเชื้อ อยู่ที่ สิบสอง คนนะคะ หลายคนนะคะถามแอนเข้ามาว่าเกี่ยวกับข้อบังคับนะคะ เกี่ยวกับการ ใช้พื้นที่ทะเลนะคะแอนก็มีการสอบถามไปแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะ เล่นน้ำได้นะคะแต่ว่าบริเวณพื้นที่ทะเลนะคะพอที่จะนั่งได้นะคะแต่ขอย้ำว่า นั่งได้แบบ คนสองคนนะคะอย่านั่งเป็นกลุ่มใหญ่เนาะ เพราะว่าตอนนี้เขายังมีข้อห้าม อยู่นะคะแต่ว่าช่วงนี้ก็มีการอารุ่มอร่วยให้นะคะสำหรับคนที่จะนั่งบริเวณชายหาดนะคะขอแค่ว่าอย่าจับกลุ่มรวมกลุ่มสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะหรือว่าดื่มสุราเนาะบริเวณชายหาดนะคะ อันนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดนะคะผิดข้อบังคับเนาะ ก็ถ้าเกิดมี ข้อบังคับที่ชัดเจนนะคะออกมาแอนก็จะเอามาอัปเดตแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนพัทยานะคะ เพื่อนๆหลายคนถามมาว่าต้องกักตัวไหมมาเที่ยวได้ปกติไหมคือมาเที่ยวที่พัทยานะคะสามารถมาเที่ยวได้ปกตินะคะไม่ต้องมีการกักตัวหรือว่าอะไรนะคะแล้วก็เอกสารก็ไม่ได้ใช้นะคะ สามารถมาเที่ยวได้เลยเนาะ ส่วนห้างต่างๆนะคะของพัทยายังเปิดปกตินะคะสามห้างดังนะคะไม่ว่าจะเป็น Royal Garden นะคะเซ็นทรัลพัทยา บีชนะคะหรือว่า Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะก็เปิดให้บริการในทุกๆวันนะคะ ก็เมื่อวานนะคะ ที่โพสต์ลงไปในชุมชนนะคะ ว่าแอนจะ หารายได้พิเศษนะคะ จากการขายอาหารทะเลนะ ก็ใครที่ยังไม่กดติดตามเพจนะคะ สามารถไปกดติดตามเพจของแอนเพจ Facebook นะคะ แอนจะไปลงขายที่โน่นเนาะแต่ว่ายังไม่ได้ ขับรถไป survey หาราคานะคะ น่าจะไปช่วงบ่ายๆนะคะ ไปถ่ายภาพแล้วก็ไป เอาราคามาโพสต์ลงนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนเนาะอยาก จะสั่งซื้อไปทานที่บ้านหรือว่า ฝากส่งนะคะ อยู่ต่างประเทศ หรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ อยากจะฝากไปที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถ ระบุสั่งซื้อมาได้เลยเนาะเดี๋ยวแอนก็จะจัดส่งให้นะคะ นี่ค่ะบริเวณปากซอย welcome วันนี้นะคะ ปกตินะ จะมีร้านค้าร้านส้มตำนะคะ อยู่บริเวณนี้ วันนี้ก็ไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูภาพบรรยากาศ ด้านในกันค่ะ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ เงียบๆเหมือนเดิมนะคะ ซอย welcome เนาะ ข้างในนะคะก็จะมีทั้งร้านอาหารนะคะ แล้วก็บาร์นะคะร้านนวดนะคะ ร้านอาหารก็ กลับมาเปิดนะคะ อยู่หลายร้านเหมือนกันนะคะ แต่ว่า หลายร้านก็ปิดเงียบนะคะ ลูกค้าก็แทบไม่ค่อยมีนะคะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆดูได้จากบรรยากาศ เขาก็เปิดนะคะ เปิดเป็นร้านอาหาร แต่ก็ไม่มีลูกค้าเนาะ อาจจะมีแค่ร้านละคนนะคะ บางร้านก็ไม่มีนะ บางร้านก็ยังปิด เงียบนะคะ เหมือนร้านนี้นะ นี่นะคะ ก็ยังคงปิดเงียบ ไม่มีนี่ไม่ได้มีการเปิดนะคะ นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศ ค่อนข้างที่จะเงียบมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะคะ ก็ยังไม่ได้กลับมาเปิดนะคะ ดูมีการคว่ำโต๊ะไว้อย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็น ภาพที่เห็นแล้วก็ค่อนข้างที่จะหดหู่นะคะ แต่ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ เป็นเรื่องที่ปกติที่มันเกิดขึ้นนะ แล้วก็ แอนก็มีการได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอยู่เรื่อยๆนะคะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็น่าจะนานแล้วนะคะ ที่แอนมา ถ่ายทำที่นี่เนาะ ตอนนี้ก็เลยกลับมาอัปเดตนะคะ เผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นไปพร้อมๆแอนนะคะ นี่ค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นโรงแรม welcome นะคะ เดินเข้าไปเนาะก็จะมีราวกั้นไว้อยู่นะคะ ตรงโน้นนะ แอนจะไม่ได้เดินทะลุไปตรงโน้นนะคะ เราจะเดินลัดออกไปทางอีกซอยหนึ่งเหมือนเดิมเนาะ ก็ หลายๆร้านนะคะ ยังคงปิดอยู่นะคะ ปิด ไม่ได้มีการ เปิดแต่อย่างใดเนาะ เห็นแล้วก็เศร้านะคะ นี่ค่ะโรงแรม welcome เป็นโรงแรมที่รับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เป็นกรุ๊ปทัวร์นะคะ เมื่อก่อน ซะส่วนใหญ่นะ จะเป็นจีนเป็นรัสเซียนะคะ เมื่อก่อน นี่ค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่แอนนำเอามาฝากในวันนี้นะคะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบดูหรือว่าเคยทำงานที่นี่เนาะ ก็จะได้เห็นแล้วก็ อัปเดตไปพร้อมๆกันกับแอนนะคะ เพราะว่า ปกติแอนก็ไม่ค่อยได้มานะคะ ซอยนี้ก็จะ อาจจะเป็นเดือนละครั้งนะคะ ที่มาถ่าย คลิปวิดีโอหรือว่าอัปเดตนะคะ ส่วนมากที่จะ ไปบ่อยๆก็คือ เดือนหนึ่งหลายครั้งนะคะ เขาก็จะมี ตลาดซอยบัวขาวนะคะ แล้วก็ตลาด ลานโพนะคะ ที่จะไปบ่อยๆ แล้วก็บริเวณชายหาดนะคะ ที่แอนจะชอบ เอามาฝากเพื่อนๆเนาะ ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็ อย่างที่เห็นนะคะ ตามคลิปตามวิดีโอเลย ค่อนข้างที่จะ เงียบนะคะ ตอนที่แอนถ่ายคลิปอยู่นี่นะคะ ก็เป็นเวลา เกือบเกือบเที่ยงแล้วนะคะ พระอาทิตย์ก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ วันนี้ถือว่าไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ปกติก็จะ รู้สึกร้อนกว่านี้นะคะ แต่เนื่องด้วยวันนี้ มีลมนะคะ ที่พัดเข้ามา ก็ทำให้ อากาศนะคะ รู้สึก ผ่อนคลายนะคะ ไม่ค่อยได้มีความร้อนสักเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเดินนะคะ ไปปิดคลิปที่บริเวณชายหาดเหมือนเดิมนะคะ ก็หวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะได้ ชมภาพบรรยากาศแล้วก็ อัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะ ไปพร้อมๆกับแอนเนาะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ แล้วก็ ข้อมูลข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับอาชีพเสริมนะคะ ขายอาหารทะเลเนาะ อาหารทะเลแห้งนะคะ เดี๋ยวแอนจะอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บรวบรวมข้อมูลนิดนึงเนาะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ หลายคนให้ความสนใจแล้วก็ อยากจะอุดหนุนสนับสนุนนะคะ ให้แอนมีรายได้เสริมเนาะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอนขอเก็บ รวบรวมข้อมูลนะคะ แล้วก็จะมานำเสนอเพื่อนๆนะคะว่า แต่ละสินค้าแต่ละตัวนะคะ ขนาดไหนราคาเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ก็ เดินออกมาบริเวณ ปากซอยแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนจะข้ามทางนะคะ ไปฝั่งโน้นเนาะ วันนี้ลมก็ค่อนข้างที่จะแรงนะคะ เสียงก็อาจจะมีลม ซัดเข้ามาอยู่นิดนึงนะคะ แต่ก็มันเป็นบรรยากาศของธรรมชาตินะคะ ขนาดแอนต่อไมค์แล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงที่ชัดเจนเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ